บัดน,นี้วันที่เก้าเดือนห้าสองหกแปดเป็นวันที่เก้าที่ข้าพเจ้านายวิบูลละศิลป์นำไพขอถวายเจีงยงัวสัญญายิยพระสูตรพระประิตมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสัพพะูุชา,า,ชา,า,ชาและอาจารยา์บุชาาญาคุบาจาย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทิญบทที่หนึ่งกราบพระราตนารตยอรหังสมมาสมุทโธบคาวา พุทธังพระวันตังพิวาเทมิสวขาตระวตาทมโมทำมางน้ำภาษามิสุปัิปนุพระวตโตสาวกะสังโฆสังคันงว่านี้บทที่สองบูชาพระพิริพินาาอรหังสัมมาสัมพุทโธสุจิลังปรินิกุโตคุณเยหิทารามาโนธานิปารามีหิจะทิสติยาวะชีวังอหังพุทธังทำมังสังคังตะระนังคาโตบูเชมิตรตะระนังตะยังทำบังจรามีโสธินาบทที่สามชุดุลเทวดา ธมันตาจะกล่าวว่าคริสต์อัตตาขะชันตุเทวตาสัทธรรมามุริราชาสสุนันตุสักโมกตังตะเคกัมเมจดุเปสิริขารตะเคจันตุติเขวิมานิสีเปตเทจจักขามีเจรุวะนาคาหาคีหาวัตุพีเขเตภูมามาเจยันตุเทวาฉลทละวิสมียะขะธรรมนาคาทิธันตาสันเกยมุนิวาจนะนางคัท้าวมสุนันตุธรรมะโสนาการลอยยมปะทันตาธรรมะโสนาการลอยยมปะทันตาธรรมะสรักการลอยยมปะทันตาบทที่สี่บูพการพันขาถาบูพการบูพ อุถภพาคณะมรการเออนโมตัสสะภะควาโตะรหะโตสัมมาตะพุรุษะนโมตัสสะภะควาโตะรหะโตสัมมาตะพุรุษะนโมตัสสะภะควาโตะรหะโตสัมมาตะบุรุษะวันที่ห้าไตสนาคุณปะทะพุทธังสนังคชามิธรรมังสนังคชามิสังคังสนังคชามิทุติยัมปีพุทธังสนังคชามิทุติยัมปีธรรมังสนังคชามิทุติยมปีสังคังสนังคชามิตติยัมปีพุทธังสนังคชามิตติยัมปีธรรมังสนังคชามิตัดยมปีสังคังสนังคชามิ หกสัจจกิยคาถานาถิเมสนังอัญญพุทโธเมสนังวรังเอเตนะสัจจะวเชนะสดีเหวสดีเมโหตุสัมปทานาถิเมสนังอัญญธรรมโมเมสนังวรังเอเตนะสัจจะวเชนะสดีเมโหตุสัมปทานาถิเมสนังอัญญสังโฆเมสนังวรังเอเตนะสัจเจนะสดีเมโหตุสัมปทาบทที่เจ็ดอิรณะปาคามคาถาพุทธังนะเมรัตนภูปาระปัสสลีรจิตตังธรรมังนะเมรัตนภูตะ ท,ทสีสุดทิทาสารังสังครงนาเมราตนาปูตะสุสีราชิติเอตังนาเมาติละปานังลราตนัตปยวะหังสัมมาสมโมตริตาวัตถุวิเศษสภูตังอัญโยยานยุตตะคุณะโยคะวะปับสัปปะวัตตังอสุมิยะตะยัมหิปิตเทวะยัถา ทิทันเทเอกังวินาตัทิตาเลสมาสัมภเวนะโลเกทักกาจิจะจิเลนจะปาตุภูตังคัมทีระยานวิสยังอติทุกทะสับขังวินยุยหิปันทิตะชาเนหิวิชัดยะรูปังโลกัมหิเกหิจิกะทัดจุปะรับพนียังเกสัจิทุถุ วิธิตังคุณายะคุณาไิตะคุณะไกยาคุณะกายะตายะนามีฮิเยวะชนาชนะตายะสุวิสุตัมปิจมุป,ปัสตังมนสิสุทธะปะทาท,ทาัธางปุญญติกานะมะสมุดต,ตะมะปุณณะภูมังทุกขาปามุตจันนทุกุขะแต่ละนังคานัง ูชาและเหสุประมังกพิปูชฉเนยยังนิพานัสชิกิริยายุปะนิสัยัตถังปัสมากิเลสมะรัสโนทานะสิทธิยาจาสาทุหิปัชะอาาคูสเลหูปะเสวนียังปาเนหิจาปิสนังขามนีมะยะเมวะตัสมาหิตัง ติะตะาะัะตังสารณังพตรมหะลันติทิวังคระคณะเนสุสมัชสมานาปูชมีปูเชมะจาปิสัส,ะสะตังสุปสัสสนะจิตตาตัฐานุปาลิจาริยาสัทธาัตาจะคุเณเยนาตัฏฐะสุกาเตนะสุขีพระเว มูเจเชนะตาัาสะจะสทาปิสุวัติโหตุโยเจธาธรรมะวินัยัมหิปะมาณภูโตโ,โลกุตลาพิสมยโยนิสยะโตสุโภชังตัสโสปนิสยะจยายะออยามปิโหตุวัตุตะเยปริจิติสุป,ปัจสากาธาโ,โลวันที่แปดนามิกาสิทธคาถาโยจัคุม,มาโหหะมะลา ปกัดโทสามังวะพุทโทสุขโตว,วิมุตโตมารสาปราสามารสาปาสาวินิโมจยันโตปาเปเสเขมังชะนะยังชะนะตงนง <c oughs> ังวินเนยังพุทธังวันยังาศาีลสาสนาามีโสกัสสะนาทัตจะวินายกัจจะลันเต,สาสาตชะสาเตชยะสิทธิหตุสัพพันตระย,ยาจะวินาเสมตุธรรมโมชโยโยชโชโยวิยะปัสสาสัตถุสักเสสี โสโลกัส,สวิสุทธิมักคังนิกยานิโกธรรมะทารสธาลีตาสาวะโหสันติการโลสุจินโนธรรมังวรันตังอิรสาณอมามิโม,มหะป,ปะทาลังอุปะสันตะทาหังตเตตันเตชาเตชาชะสิทษฐิหนตุสัพพันตรยาจาว,วินาสมเสมตุสัพธรรมมเสนาสุคุสุขะตานุโคโย โลกัสะปาปูปกิเลสะเชตาสันโตสยังสันนิสันตินิโยชะโกจะถวักขาตธรรมมังวิธิตังกะโลติสังคังวัลันตังสิยะสา,ามามิพุทธาดุพุทธังสมศสีลัทิทิงตันเตชะสาเตชยะส,สิทธิผลตัวสัพพันตรายาจวินาสเมนตุวันที่เก้านโมการอัตคขา นมโมอ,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 อรหัตโตสัมมาสัพพทธัสสะมเหสีโนนมโมอ,อุตะมาสัรรมะสวัขาตัสเสวะเตนิธะนมโมมหาจังคัสสาปิวิสุทธสีทักชินทิโทิททททิโนนโมโอมาตายารัตสะตระนัดตัยสสะสาธุกางนโมโอมากาตีตัสสะตัสสะวัตถุตัเยสปินมโมการปปภาเวนะ วิคัตฉันตุอุปัตถวาโนโมกาลานุภาเวนะสุวัต <tamanho S 1> ิโหตุส <Ne, S 2> ัพพชานาโมกาละลัสะเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวาบทที่สิบมหาสมัยสูตรเอวังเมสุตังเอกังสมัยยังมะควาสเกีสุวิหารติกะปิแล้วตุสิมิวหาวเนี่มัทตามพิกรตังเกนะถ้าจริงมาจอมมัติฮิพิกรสตรีสเพวะราหันเตชัสติโลกัสตุหิเทวตาเทยุพุยนะฉันนีปฏิตาโหติ พรวรตงัศนายาพิคุสังคับจะอตโขจตุนนาสุทาวาสกายิกานางเทวานางเอตาโวสิอย่งกธพวเชุวิาติกปีอัิวัตวมิงมหาวันมหาตาพิคุสังเคนะสัตติมาจอมติพิคุจตเตหิจะเพเหวะอรหันติคาสหิกชาตุิเทวตาเยปุยนาสริปิตาโหติพระวรนตางัศสนายาพิคุณครับจัดยานุนามายังปิเจนะพระวาเตนุภังกฤษมาอุปสักมิตาวพระวาโตสติเกยัจจกาคาาเสยยมติอาตโคตาเทวตาเสยอาปินาม ปาษาริสังปาษาริตังวาพังหังสมิเชยยะเอวะมิวะสุทาวาเซสุเทเวตุอัจระหิตาภควตุปะรคะโตอตุระหังตุอัตโขตาเทวตาภควาตังปิวัเสตวะเอกมันตังั้งสุเอกมันตังทิตาโขเอกเทวตาภควาโตภริเกอิมคาถังอภาสีมหาสมายุบาวนาสมินเทวกายะสมาขจาอะคตมหาอีมังธรรมะสมัยยังทักิตาเยวะอัปปะรสิตังทังขันติอัตโขปาราเทวตาภควาโตสติเกอิมคาถังอภาสีกตระลพิโคพิคโว มณหังสุจิตตังตัตะโนอุชุกามังสุธรัชวีวัเนตานีคาเฮตาวาอินเทียานี้ที่ขละขันติปชิตาติอระขบาราเทวตาภัวะตัวตเศรษกิจมาคันถังพระศรีเจดว,กดวะกี่ดังเจดวะปาริคังอินทกี่ดังโอหัจัมัตเมชาเตาาจรารันติจุทธาวิมาราจุคุมาตาสุ สุทันตาสุสูนะครับติอตาขวะปาราเทวะตาปะขอดวสติกีมาครับนะครับภาษีเยเกจีพุทธังสรานังคาตาเสนะเตหามิสันติอภยภูมิปะหายาบรรดุสังตีหังเทวกายังปลิปุเรสันติติอตาขวะปะขาวพิขวมันเจสิยพุยนาภิเเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิวาติตาโหติตาขากตังทัสนายาภิขุสังฆาเยปิเตภิเขเวาเหสุงอติตามัฏฐานังอรหันตสัมมาสัมพุทธเตชังผีปะขอตานาเอตามรามายวะเทวตาสันนิปาติตาเหสุงเสยยะชาปิไมหังเอตตระหิเเเยปิิิตภภวอสัน สัพพีปะขวันตานาเอตตาบารมายโยเทวากาสันลิปติตาปุริสันติเสยยะสัพพีไม่หังเอตตาฤหิอจิกิตสามีพิเวเทวเกยังนางนามามิปิริสสามีพิเวเทวเกยังนางนามามิเทศีสามีพิฆเวเทวเกยังนางนามามิตังสุนาสาสาวจุกังมนาสิกระโดชาภาสีสามีติเอมาปันเตติโขพิขูเตภิกขุปะขวัตโตปัญจโสวทุงโอจัทรัโวจะ สีโรกัมลูกาสามีจักถามภูมิมาตตชาสิตาเยสิตาคิริคัพพลังไปหิตาตาฉันไมหิตาปปทุสีหาวัสกีนาโรมาหังสาปิสมโนโอชาติมาราสาสุดทาวิปัสสนามนาวิราพิญญุปจตตเตวิจตวาวันนี้กับปีดอชเวประตมณีศัทธาสาวกเกศนันเนรเตเทวะกายาปิกันตาเตวิชนาชาปิกุโวเตจะอัตธมามวักรุสุตราวุทธัสสัสตนาเตสัมมาุโลหุยานังอมริสารนาสนาอภิเกศรธรมาราคุชหัสังทัศน สัตว์ิงสัตต่างเอเกสหัสสานอาวุธสันพัสมรรคสูงสเปเกอันต์บ้านักขุงทิสาสุภาอุภาอหุงตันจัสัพพางอภินจะยอวิกฤจวันรัชวงศ์กโตมดีสัทธาสวรเกตเนรเตที่วกายาพิกันใจเตอภิกันตาเตวิชันนักถิ่นขาวโเยวห้องกิจิสามิกิริหิอนุโพตัสปัสสัตตะสหัสสาวายขาวคุณเป็นอภิรัตวาอีกทีมันโตชุติมันโตวรนณวันโตยศสิโนมุทามานาพิการมุมพิคุณนาสมิติวานั่ง <that> ชาสหัสสาเหตมาว่าตายะขันนานตะวันิโนอิติมันโตุติมันโตวันวัโยะสสินโนโมธามนาภิกามุมพิคุณนางสมิตริวันโมธันชาติตากีตัที่ชหัสายขันนานัตะวันิโนอิติมัโตชุติมันโตวนวัโตยะสสินโนมธามนาภิกามุพิกุณางสมิตรริวนาอิเจเตโสภาชาติสหัสายขันนานัตะวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตัวันโยะสสินโนโมธามนาภิกามุมพิกุณางมิตริงวนังพิโยนัง จาจาจหสังยขานังปยิรุปาสติกุมภิโรราชาิโกสุปคาสมิติวะนางปุริมาจาริสังราชาทบตลัทปภาษาสติกันตพานังอาทิปติมาราชายตติโตคุณจะปิดสตัภะโวอินธมนามาภะไรอิทิมโตชุติมัโตวันมันโตยะสติโนมุามานายปิกามุมีกุลนาสิมิติงวะนางพระคินาจาริสังราชวิรุโหตแต่ปะชาสติกุมภันทานังอาาทิตปฏิมาราชายัตติโตขุนจับปิดสตัปภะโวอินธมนามาภรอิทิมโต วทันโมนตัทตยสัสีโนบมานาิกขามุงพิกุณั่มิตินังอุตละชาทิสังฆชาคุริโรตปัสสะสติปันทานังอาิปติมาราชายยะสติโสคุณตับปิสตะปะวิธามันามหาภรายธิมันโตเชติมันโตมนมัทตยะสัสีโนบรมานาิกขมุงพิกุณังสมิติโนังปุริมะทิสังฆาตระชนรกิเนน้มวิรูหโกเปรติเมนะิรูหโเวโรจันทจังกรเตมาราชา จมันตจาจตุโลทิสาจาสรราัรลมนาคังสุวรรนกีกบิลัชเวย์เลรสังมายาวิโนทาสาอาคุบันจานิกาศธา,ามายาเกวทุเวเดนทุว,นทวิภูจวิภูโตสังหจารันทโนกรรมาเสศโฉกินุมาตุนิมทุจปัปะโิอธปมมยโยจเทวสุโตจมัจจิจิศเสโนจขันตพนจโกราชาธโนสโพอาคุปัญจสิโขเจวติมบรุสุยวัชสาเอเจจันเยจราชาโตคันตาคาสหราวชุติโพธมามานาบิกามุงพี่คุณนางสมิติงวนังอดาคุณยศพานาคาเวสาราตา สหัตชกากา,ากัมพัสตระอาคูปจขาทหายาติพิยมุนาสตรรัขาจะอาคูนาคายาสัสินโนเอราวันมหานาโคสุป,ปคสัสเมติงวะนังเยงนะคาดาเชสหัสหารังติทิพั์แิชาปะขิวิสุวิสัจคูเวหายาสาเตวันวันวพัพชปตตาชิตราสุปปนาอิติเตสานามังอภัยยันตทานาคาราชานามสิสุปปนาโต,โตเขมยมาเกา,า,าสิภุชโธ พันหายิวใจหิอุปหะหยันจานาคาสุปนัสนามังกสุปุตทางสิตาวชิระขเทนาตบุตราสุลาติตาพัตโลวาสาวเสติธิันตจสชิโนกลกัชามาริสมาอาตุลาเวขาสาวเปิติสุจิติจาปะหาราโทมานัมุจีสังหะสัจจานจปพุตานัสัพเพเวโรจะนามากสหิตวะพันิสหนางตาหุพันธมุปามุงสมยโยธานิพันธมเตภิกุนาสมิติวนางอโปจเทวาปัทวิจเตชโชวายโยตะคะมุบรุณารุณาเทวะสมโมจะจสาสนลเมตตากรรมยิกาอากู จัตติโนมุธมานาพิกามุมพิกุลนาสมิติวะนังเวณูจัตเทวาเซหาริจะอสุมาจัตุเวยามาจัตุปันิสาเทวาจารมะคุบุรักิตายาสุปันิสาเทวะสุยะมาคุบุรักิตาตะคับตอนิีบุรักิตวาคุปันชาวราหะกาปุรินทโชสสะเสเทสะสะทากายาสะเพนนันโดนิโนอิติมันโตชุติมันโตวนะมันโตัวยศสิโนมุธมานาพิกามุมพิกุลนาสิมิติวะนังราคุนาสภาอธากุสหาภูเทวะชลักะาชลักมักิทิคาริวะ อริสก้าจัลโลชาจัลุมมาอุพัตนิพาสิโนโพลุนาสหัชมาจัอจุตาอจเนชกาสุริยรุจิตาอากุอากุวันาสวันเนสิโนเจเตสุธากายาสัพเพนานัมจัวันิโนอิทิมโตชิติมันโตวันโมโตยะสสิโนโมธามานาอภิการมุงพิกุนังจามีติงวะนังสมานามหาสมานามารุสามารุสุจะมาขิทับฤติกาอากุอากุมโนสิกาถากุอารโยเทวา ยจสิโลยตวานิโนปรลคามหาปรลคาอกูเทวายาสสิโนทตเตทสภากายาสเพนานตนนิโนอิทิมโตชุติมโตนามโตยะสสิโนมทธามานาพิกามุกุณาสมิทิงวานาสถกกาอรรมหาอรุณอากูไปคนสามาอุาตกมุากูเทวบิจกนาปามักตาคาราชามิสกาจายาสสิโนอรนยังอาคาปชุนโนโยทิสาภมิสติเศเสตทสภากายาสเพนนานันจานิโนชิมโตทศจิมโตนามโตยะสสิโนมุกามานนาติกามุงพิกมลนาสุ กุบาลิมิตาสัีเตสัชทะกายาสเพนนนันแต่วันนี้โนอิจิมตโตชุดิมตัตวันมันตยาสสิโนอุษมานาปิกามุิกุนงสมิติมวันสั้เตเทวานิกายาสเพนนนันแต่วันนี้น่อิจิมนำเบญนาคังฉุงเยจาเยสัติชาสังหะโภชชาติมัคขีรังโอคตินนาสวังสักิโมขตะังนาคังชาตวะอสิตาสิตังสุพามาปรมตโตจัปุตตาจิมตัวสังหาสำเนมกุมารโลกติดโสจัตโสบาคาสมิติวันนั้นสังหาสัพพามารโลกานางมาพัมมาภิก ปชมาโตอาคาหาริโตบริวาริโตเตจะสเพอภิกันเตสินเดเทเวสพมเกมาราเสนาพิก <top Regular> ามีอเปนากานสมาิอยางอเทจคานาชาพันทาราเคนาพันธมดุโวยมนตาบริวาเรชามาโมมุจิชาโกจิน uh ังอิติตาชามหาเซโนคานาเสนาอเปสยิปนินาตารมหาจาสรางกัจาวรเพระวังยะถาปังพุชโกเมโคธรรยโตเศิชุโกตชาโสปัจจุทาวตติตะกุโชอาศัยยังวัเสจันจาสพังวินยาวิตจมานาจามาจัปปุบจันาุบจัปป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 ุ ศาสนาวีตระกีประกาศมูเนสังรมปีิชยงสเพวิสตรสังฆามาพยายาตายาสันโมนัติสถาปุเจีตวกาเตชานิสุตตาติบทที่สิบเอ็ดบังคาะสุตังอาสาวนาจะพารานังนันทิตานเนจัดเสวนาบูชาจากบูชนียยังเอตัมมัครบุตตะมังปพิรูปาเทสวาโสจักปุเพจักตะปุญจตาอัตตะสัมมาปณิธิจักเอตัมมัครบุตตะมังพาหุสัจ สัจจันจะสัพสิปัญจะวินโยจะสุขิคาโตสุสิกิโตสุภาสิตาจะวาจะยาวาจาเอตัมคลามุตตะมังมาตาปิตุอุปัฏฐานังปุตตะทารัสังขาโหอนาคุลาจกรรมันตาเอตัมมคลามุตตะมังทานันจะธรรมจริยาจะยาตะกานันจะสังขาโหอนะวัชานิกรรมันนี้ กรมมานิเอตัมมคัลโุตัมังอรติวิรัตตาปาปามาชาปานาะจะสัญญาโมอัปะมาโชจะทำเมสุเอตัมมคัลโุตัมังคารโบจะนิวาโตจะสันตุทีจะจะตันยุตาลาเกนะธรัรมมัสสวรนังเอตัมมคัลโุตัมังคันตีโสวะจัตสตาสมายานัจจะสัทธนังกาเลนะธรรมะสากัจฉาเอตัมมคัลโุตัมัง ตโปจะพรมจริยางจะอริยะสัจจานิทัศนังนิพพานะสชัชกิริยาจะเอตามมครุตมังพุทธะโลกะธรรมเมหิจิตตังสัจยะนะกัมปติอโศกังวิราชังเขมังเอตมัมมครุตมังเอกา,า,า,าทิสานิกตวานะสัมพัฒะมะปะราชิตาทัพพัะโสถิงเขาชันติสัน,ตนเตสัง มังคลมุตตมันติยี่สิบสองบุตรสาวตระนปริตยังกิจิวิตังอิทังวาอุลังวาสเคสวิหะวายังตรณปนิตังนันโนจอมังอธิตถาคเตอิทัมปีติบทเทตตรณปนิตังอิเตนะจเจนะสุวัตถิหนตุขยังวิราคังอมตังปนิตังขยัสขาสักยังมุนิสัมมหิโตนะเตนะธรรมเมนะธรรมทิกิจิอิทัมปิธรรมเมตตรณปนิตังอิเตนะจเจนะสุวัตถิหนตุัม ยามพุทธะเศรษโภปริวันนีสุดจริงสมาธิมานันตาริกัรยะมาหุสมาธินาเตนะสม,มุนวิชิติธัมปีธรรมเณตระนังปานิตังเอเตนะสเจนะสุวรรณีโหตูเยบุคลาอัาตตะสตังปัสสถาชาตาริเอตาริยุคลานิ เตทักขิเนยยาสุขาตัสสาสาวกาเตเอเตสุทินานิมาพราลิอิทัมปิสังเคตะนางปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวชีหอนตุเยสุปายุตามนัสสาสัพเห็นนันิกามิโนโคจะมาสาสนามิเตเตปติปตามาตังวิไคหะลัชามุชานิพุติพุชามนาอิทัมปิสังเคตะนางปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวชีหอนตุหีนางปุโรนาวังนับที่สัมภวังวิรจจจิตตายัตติเกภาวะสมิงเตคินาพิชาบริชันทานิพันติกีลายะถายาปฏิโปอิทัมปิสังเคตนตังเเอตระ อัตตาหาเวชิตังเสยโยยาจายังอิตาลาปชาอัตตะคันรัสสะโปสัสสะนิจังสัตยะตะจาริโน,โนเนวะโทโรเทโวนะคันทัพโพนะมาโลสหพมุนาชิตังอป,ปะชิตังกะ,กะยิลาปถารูป,ปัสสะชันตุโนสิบสี่บทสวด เกสาปุตตะาสูตรพาสิสะพาสิตมิทังเตนะปะควตาชาดนต,ตาปัสสตาอรหัตตาสัมมาสัมพุทธไทนะเอสาตุมเหมาอนุสสเวนะ,ะมาปารัมมะปะลายะมาอิติกิริยามาปะ,ะกะสัมปะานเนนะมาปักกะเหตุมานายคาเหนะมาอากาละ ปะลิวิตักเกณะมาทิฏฐินิชาณขันติยามาพภพรูป,ปะตายะมาสมโนโนคะลุยธาตุเมเหอัตะนาวะชาเนยยาธาอิเมธามาอกุสราอิเมธามาสาวชชอิเมธามาวินยูคาลหิตาอิเมธามาสม,าสมัตตาสมาทินนาอหิตายะทุกขายะสวัตตติอัตะตุเมเหปชาเหยยะ ปชาเหยายายะตถาตุเมเหอัตะนาวชาเนยยาถาอิเมธรรมากุศลาอิเมธรรมาอนาวชยาอิเมธรรมาวิญูบาสัทธาอิเมธรรมาสมัตตาสมามชินาหิตายสุขายะสังวรตันติอัตตตุเมเหอุป,ปะสัปชะวิหะเลยยาถาติสิ1าคส่วนอุป,ปะเนยสุรอุป,ปนิยติชีวิตะมัปะมายุงรูะลู ปะนีสัตตะนาสันต,ติตานาเอตังพยัยมมาลเีเปขวโนปุญญานิกกริยกากริยาสุขาวะเหหานิอุป,ปนิยติชีวิตะมังตัมปะยะมามงมายังชลูป,ปะนีตัสสนาสันติตานาเอตังมายังมาลเีเปขามโนโลกามิสังปชะเหสันต,ติเปกโขโยทะกายนะ สังยมูวาจายะอุทาเจตสาตังตัสะเปสัตเตตัสทะ,ะ,ะทุกสุขายะโหติยังชีวะมาโนปากโลติปุญญังธรรมโมวะเหเหวะธรรมโมเหวะตะัขันติธรรมมาจาริงทัมโมสุจินโนสุขมาวะหติเอสาที่สังโสธรรมเมสุจินเนนะทุกขติงขัชาติ ธรรมจารีสัพเพสังขาราอนิจจติยัคาปัญญายัปัสติอัชธนิพินติทุเขเอสะสัมโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยาชายัาปัญญายาปัสติปัญญายัปัสติอัชานิพินติทุเขเอสะสัมโควิสุทธิยาสัพเพธรรมะอนัตติยาคาปัญญายาปัสติอัชธานิพินติทุเขเอสะสัมโควิสุทธิยา บทที่สิบหอปันนะกะชาดกอปันนะกัทานะเมเกทุติยังอาหุตักติกตักกิกาเอตทัทยายะเมชาวีตังคันเหยยะอปันนกังพาหุงเวนตะระสารังยันติปัปพระตานิวันานี้จะอนรมะลุขะเจตะเจตยานิมนุษยา พยาปชิตาเนตังโขสราณังขาาเขมังเนตังสรณามุตตมังเนตังสรณามาคัมมะสัพพะทุกขา่าะมุตจติโยจะพุทธจะธรรมะจะสังคัจจะสตระนังสโตคาโตจตตาลิอริยสจานิสม,มัตปัญญายะปสติทุกขังทุกขะสม,มุตพาทาง,ท,าาง,ท,าง,งทุกขัสจจะอติกมังอริยจะทางขิกังทุกขูปะสะ มะคามีนางเอตังโขสระณังเขมังเอตังสระนะมุตตมังเอตังสระณะมาคัมมะสัพพะทุคาปมุตติสิบเจ็ดพันธีกัลตคาถาตติตังนา น่าวะขเมือยะน้าปาทิจังเขียนนะครับต่างบุคคลไม่คุ้มหนสิ่งล่งไปแล้วไม่คุ้มวางสิ่งจะหม่ถึงเรียตีตามไปที่นันตังปัตตะนะครับต่างสิ่งร่วงไปแล้วที่สิ่งับไปแล้วสิ่งังไม่ถึงสิ่งยงไม่ถึงปัจจุบันนจะโยโยทำางตัตตัาิปัสสติอสังนิหางอสังกุปังตังวิชานุพะรวเยบุคคลไดเห็นแจ้งทำปัจจุบันไม่ง่ายไม่คนแคมปเนี่ยทำนั้นนั้นได้บุคคลนั้นพึงเหิญทำนั้นแห่ง เพียงกับมาจุดรู้มีเสร็ในอยาณนัน้นย่อมไม่มีกับเราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงโอโอาโหรตตามาตันทิตังตังเวพันธีอรักโ,โตติสันโตอธิกาเตมุนิติพระมุนีผู้สงบย่อมได้บุคคลผู้มีปกติอย่างนี้มีความเพียรไม่เกี่ยคานเทวันกำลังคืนนั้นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยการชี้แรกสิบแปดอภินหาปันจะเวกะคณนปะ,ะชะโลธโมมหิฉดังอนอัคติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล hmm. ้ปนความแก่ไม่ได้พยาธิธทมโมวิหิพยาธิงอนนัติโตเรามีความเจ็บไข้พันธรรมดาจะล้ปนความเจ็บไข้ไม่ได้มานันนาทำโมวิหิมานันนาอนนัติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล้ปนความตายไม่ได้ถ้าเพปีเมปียหิมานาเปหินมานาพาววินณพาววเราจัดเอาไปสิ่งต่างๆคือต้องได้พัดพาจ้าของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไปกรรมสักโกรมหิกรรมาขยาทกกรรมาโยนิกรรมพันธุกกรรมปฏิสันโนเรามีกรรมในของตัวมีกรรมผู้มีผมมีกรรมในเงเกิดเป็นคนติดตามมีกรรมที่เอาััยยงกมมึนยัง่าปปะกัง ตัสสรทา,ศา,ศายาโทโภพิสามิเราทำกรรมอาแดไวา้เป็นบุญเป็นบาปเราจะเป็นทญญายาทคือว่าต้องรับผลกรรมนักสืบไปเอวังมิหาเอวังอัมเหหิอภินหานปัญจเวขิตับคางแล้วแต่คุณพิจณาอย่างาทุกวันเชิญ สิบเก้าปสุทิเทวตาอุายุชนะคาถาทุกขปัตตาริชุขขาพยาปตตาริพยาสุกปัตตาริโสกาของตัวสัพเพปิปานิโนเอตาวาจาจะอาเมหิสัมปัฒตัมบุญญาสมบัติทางสัพเพเทวานุโมทันตุสัมภะสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุสัจชายาสีนังละคันตุสัมปทาภาวนาพิรตาโหนตุขคาฉันตุเทวตาคาตาสัพเพปุทธาพระปัตตาปัจจกานันจะยังพลังอานันตานันจะเตชินะละขันธธรรมิสัพปโสยี่สิบเทวตาปฏิตาปฏิทานะคาถายาเทวตาสันนิส วิหาละวาสินีปูถูเปคาเลโพธิคาเลตหิงตหิงตาธรรมมาธานีนะพระวันตุปุชิตาสดถิงกาลนเตถาวิหารมันเทเลเถราจธรรมานวากาจากพัพิขโวชาดามิกาธานาปตีอุปากาสะคามาจัดเทสานิคามะนิคามาจะอิสาราสปานาภูตาสุขิตาพระวันตุเต ชราพุชาเยปีจะอันธาสัมภวาสังเสทาชาตาอัทโวปปาติกานิยานิกงังธรรมวรางปาคิจ,จิเตสะเพ,พปีทุกัสกโลตุสังขยังทาตุจีดังจตังธรรมโมธรรมัธาธรรมัธราจปุกคลาสังคโคโหนตุมสมคโควะอัถายะจะหิตายะจะอัมเหระขันตุสัตธรรมโมสัพเพติธรรมจาริโนวุตทิง สัมปาปุเนยามะรัมเมอริยปะเวท,เทิเตสิบสองบทสวดสัพพปฏิทานาคาถาปุญญาสิทานิกะสัตตานันยานิกาตานิเมเตสัจภาคิโนโหนตุสันตานันตาปะมาปะมานากาเยปิยาคุณาคุณะวันตาจะไมหังมาตาปิตาทะโยทิธาเมจะปะยะ ทิทาวะิฐาวะเอเยมัชตะเวริโนสัต,ตาติทันติสโสกสมิงเตปุมมาจตุโยนิกาปัญเจกะจะตุโวลากาสังสะรันตาพระวาพรเวยาตังเยปันติทานัมเมอรุโมทันตุเตสยังเยจิมังนัปะชานันติเทวาเตสังนิเวสยุงมายาทินานิปุญญานัง อนุโมทน,นาเหตุนาสัพเพสัตตาสัทธาหอนตุอเวดาสุขิสุขะชีวิโนโเขมับปาทัพจะประปับโปนตุเตสาสาสิทธิัตังสุภาขอสัตทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีร่วมส่วนร่วมแห่งบุญที่ข้าพเจ้าจะทำบ,บัดนี้และบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือเราชนใดผู้เวันที่รับมีผู้มีคุณมีบิดามารดาของพระเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือไม่ได้เห็นแลักษณทั้งหลายที่เป็นอื่นที่เป็นกลางและมีเวียนกันอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกําเนิดสี่มีขันห้าขันหนึ่งและขันสี่ท่องเที่ยว่น้อยอยู่ในภพน้อยภพใหญ่ท่องสัตว์เหล่าใดทราบการให้สมบุ์ข้าพเจ้าแล้วขอสานานาจงนิพพุน,น,นาบุญเองเถิดสัตว์เหล่าไหนที่ยังไม่ทราบในการให้สมบุ์นี้ขอให้ทเทพข้าจงแจ้งกับสัตว์เหล่านั้น ขอเหตุคืออนุโมทั้งหลายบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าทําแล้วขอสาทั้งปวงจงอย่างมีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเชิดและจนถึงทางอักเสมเทิดขอข้อมอดีของสาทั้งหลายจงสําเร็จเทินด้วยในพระแห่งสัจจาทิ่าน้วยพระแห่งความเพียรอันนี้ส่งแก่บูชาพระรัตอเดียกสัจจะบทสุนทรปศุประริแตพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงจะมีข้าพเจ้าขอพ้นทุกข์จากไาทางปวงขอข้าพเจ้าเจริญทางโลกและทางธรรมขอช่วเทพเทวาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสัญยาอมลและภรพมาเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แแก่้้าพเจลุ พระวัตถุมงคลพระกิ่งไผ่มีมปปพิหนาดวงมูลนิธิสมเด็จปัญญาดังวรวรรณนิเวศวิหารตลอดโจวัตถุมงคลทั้งหลายที่ข้าพเจ้าถึงตั้งขึง้นที่ผ่านมาแล้วที่จัดสร้างในโนครลมถึงวัตถุมงคลทั้งมวลที่ข้าพเจ้าน,นับถือขอจงเปี่ยมด้วยอนุภาพนะครับและคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสมเร็จจักริกิุุประการเทิญสาธุ